นี่พี่น้องเห็นบ่เนี่ยว่าที่ยำขนมจีนกินแม่ค้ามันเอาขนมจีนเก่ามาขายให้นี่เหม็นเขียวเลยนี่มันเห็นบ่เขียวๆนี่เหม็นเขียวเลยเหม็นบูดเหม็นเขียวคือเฮ็ดจังซี่แม่ค้านี่ขนมจีนค้างคืนสองมื้อสามมื้อนี่บ่ได้แล้วเด้เนี่ยคือว่าเฮ็ดมื้อนี้ค้างมื้อมื้อคืนนี่มื้อนี้ยังกินได้เด้นี่มันกินบ่ได้เลยนี่ซื้อมามันกินบ่ได้เลยพี่น้องน่าเกลียดมากมาเนี่ยสองเข่งสามสิบบาทซื้อมาโลหนึ่งเฮ็ดจังซี่ก็เฮ็ดแม่ค้าคือเฮ็ดจังซี่นี่ขนาดอยู่ในเข่งนี่ยังเขียวอือเห็นบ่เขียวน่ะมันเขียวเขียวจนมันมันเหม็นบูดแล้วมันว่าล่านี่มันมันเขียวไปเลยมันเขียวเห็นบ่น่ะแหงเข้าไปข้างในแหงเขียวนี่มันใส่บ่ได้เฮ็ดนานี่มันเป็นจังซี่บ่น่าที่มาขายซ้ำขายซากนี่แม่ค้านี่ถิ่มขยะเลยนี่แม่นใส่บ่ได้ว่าสิมาย่ำกินแน่นกินบ่ได้เลยพี่น้องอืมเห็นมากินออกเลยเนี่ยอืมอืมกินบูดกินเน่าทิมแกงให้เนี่ยแทงให้เนี่ยแทงรอบๆน่ะอืมดูดิดูได้ที่ไหนน่ะยุ่ยเลยไหมยุ่ยเลยกินได้ที่ไหนขายอย่างเงี้ยให้คนกินก็ได้เหรอเนี่ยมันกินได้เหรอคนน่ะมันทุเรศมากทุเรศมากไม่น่าทำให้กินแบบนี้เลยนะเนี่ยเนี่ยดูสิทำไปได้ยังไงนี่คนเด้นี่ขนาดสัตว์มันยังกินไม่ได้เลยทำแบบนี้ก็ทำเนาะแม่ค้าตลาดนัดทำแบบนี้มึงไม่ได้ขายให้กูแบบนี้แหละเดี๋ยวแทนที่จะได้ขายคนที่เขาพอที่จะซื้อกินได้มึงก็ไม่ได้ขายอ่ะไร้ประโยชน์อุตส่าห์หั่นผักหั่นอะไรแล้วเนี่ยจะมายำกินแม่งทุเรศมากทุเรศจริงๆ ไม่ได้เดี๋ยวฉันหิ้วไปทิ้ง เดี๋ยวไปทิ้งข้างนอก อาหาร ใหม่กินแล้วพ่อใหญ่กินอะไร
อืม
กินแกงขี้เหล็ก
ต้อง
พ่อใหญ่กินแกงขี้เหล็ก
ว่า ว่าทำมา
อะไรเนี่ย
ปลาหมึก
อ๋อกินปลาหมึกปลาหมึกแห้ง
พัน
กินกับเขาไม่ได้กินน้ำกินกะทิพวกกะทิกินแล้วเจ็บคอ
เอามามา นี่
บีมกินไหมเนี่ยถ้ามันไม่กวนก็อย่าเรียกมันเลยว่าแกเอ้ย ช่างหัวมันเถอะดีแล้วล่ะ ดูแต่พ่อใหญ่กินข้าวก็พอแล้วเนี่ย
ไม่ไม่ไม่ออก
ให้คนล้างไปล้างมือ ดูพ่อใหญ่กินข้าว ไม่อะไรทำ ปิดก่อน
เด็กใบแก่เยอะหาย
ฮะ
เด็กใบแก่เยอะ
โอ้ยทำขายนะแกเฮ้ยเราไม่ได้เอามาทำจากต้นเองนี่ ทำขายนะ คนเอามาต้มขายเขาก็ มันก็ไม่นึกถึงคนกินหรอก นึกถึงคนกินมันจะเป็นอย่างนี้หรือ น้ำแมวเป็นดินขึ้นแล้ว เท่านี้แล้วเนาะพี่น้องมื้อนี้เบิ่งพ่อใหญ่กินข้าวนั่นเนี่ย อืม ข้างขวานี่มันตายยกบ่ได้ดอกเขี่ยไปเขี่ยมาเห็นบ่เนี่ยถ้วยข้าวจนติดอยู่คองพุ่นล่ะ กินจั่งซี้ เอียงตัวนั่งจนตัวเอียงเอียงพุ่นล่ะ โอเคเอาซ้ำนี่เนาะ การเป็นอยู่เพิ่น จั่งซี้ล่ะขนมจีนกับขนมจีน เน่าแล้วบ่ได้กินดอกพี่น้องเท่านี้ล่ะ อย่าลืม กด ซับสไครบ์กดติดตามให้ ให้ตะเวก กับอำพรคุณแม่พันธุ์อึดเด้อ มื้อนี้ฝนตก เบาแหน่จักหน่อย ให้มัน เบาร้อนแหน่ มันร้อน อืม นี่ล่ะพี่น้อง คลิปหน้าจะว่ากันใหม่ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้คลิปนี้มาให้เบิ่งขนมจีนก็ถือว่าสิยำขนมจีนกินว่าสิให้พี่น้องเบิ่งเลยบ่ได้เบิ่งซ้ำเบิ่งก็เบิ่งขนมจีนเน่าๆ หวัดดีพี่น้องอย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์กดแชร์ให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ